สู่ช่อง TNW Ranger และอยู่ผมนนท์ในเกม LINE Rangers กันครับ ก็วันนี้นะเป็นวันที่ดองเพชรมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าหยุดทำคลิปไป เพราะว่าถึงช่วงดองเพชรละ เพราะว่าอยากได้เพชรเอาไปสุ่มเอ่อคอลโบนะครับ ก็เดือนหน้า เดือนนี้ก็ผ่านมาแล้วจะครึ่งเดือนแล้วนะ วันที่สิบสี่นะครับ ก็วันนี้ก็ไปเลือกพักอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ใน พี วี พี นะครับ เจอนายศิลปะนะครับ อ่า ไหนว่า อ่า นี่ก็แจกแต้มเขาไปแล้วนะครับ นิดหน่อย แต่เกียร์เขาก็สุดมากนะ ดูดิ ดาบคิคุสี่ห้าอันนะครับ แล้วก็ชนะมาแล้วนะครับ ไม่เป็นไร อ่ะ มาสู้ พี วี พี สักหน่อยแล้วกัน สักตา เอ่อ รับตั๋วนี่ก่อนได้ นี่ครับก็จบอีเวนต์นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตรึ้งว่าจบ ไอ้นี่ที่เท่าไหร่นะ อันดับที่เท่าไหร่ อ่ะ ของก็ประมาณนี้นะ ก็มีตั๋วนะครับ สามใบ หนึ่งใบ สิบสี่ใบนะครับ แล้วก็พวกคัมภีร์กับเขี้ยวมังกรนะ ก็รับรวดเดียวไปเลยแล้วกัน อ่า แล้วก็ได้ขนนกมานิดหน่อยนะ แต่ก็ <laughs> ไม่มีเกียร์แปดดาวครับผม ก็ใช้อะไรมากไม่ได้ ก็ตั๋วนะครับ มีอยู่รวมๆแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบหกใบนะ ก็ตั๋วทั้งหมดนี้จะไปลุ้นที่ อาจจะมาสุ่มถ้าแสงเก่าที่จะกลับมาขายนะ แต่สุ่มอาจจะไม่ได้มากครับ เพราะว่าอยากได้โคโลโบมากกว่า สะสมโคโลโบเป็นหลักนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ ก็คือ ไอ ดี หลักของฉันนี่แหละ สะสมโคโลโบเป็นหลักนะครับ ก็ใกล้จะสี่ทุ่มละ อ่ะ ทีมนี้ตัวบินนะไม่เอา ทีมในปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันว่าใช้ตัวอะไรอยู่บ้างนะ อ่ะ จบลีกมานะครับ เจอแต่คนตึงๆ อ่ะ คนนี้แล้วกัน ลองสู้ดูนะครับ ซึ่งทีมณปัจจุบันก็ถอดตัวหลายๆตัวออกนะครับ ก็มีเอลซ่าเข้ามาแทนที่ แล้วก็ตัวใหม่นะครับที่เลเวลไม่ max นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ธรรมดาเฉย ฮะ ประมาณนี้สำหรับทีมณปัจจุบันนะครับ อ่ะ เห็นไหม สบาย ตัวใหม่ยืนไกลมากครับผม นะ เดี๋ยวเอาไปยังไม่ได้รีวิวตัวใหม่เลย แต่ก็ <laughs> น่าจะมีคนรีวิวไปเยอะแล้วแหละ เดี๋ยวทดสอบคร่าวๆให้ดูแล้วกันแล้วกันนะครับ ทำไมต้องพูดสองรอบอะ ลิ้นพันต้องขออภัย อ่ะ ก็ชิวๆนะครับหลังจบลีกมา เอ่อเดือนนี้เอ้ยไม่ใช่เดือนนี้อาทิตย์นี้ก็จบเอ่อ Master สองนะ ก็ได้มาอีกสองร้อยเพชรนะครับ อ่า โอเค อ่ะสู้แค่นี้ก่อน แล้วก็ อันนี้นะ อัปเกรดนะครับในเดือนนี้นะ อัปเกรดได้แค่ตัวเดียวนะเพราะว่ามีจาก อันนี้อยู่นะ นี่พวกอันนี้ เนี่ย หินปลุกพลังนะครับสามารถรับได้แล้วก็อัปเกรดได้รอบหนึ่งแต่ก็ยังไม่รับ ค่อยรับรวดเดียวนะว่าเดือนนี้ได้อะไรบ้าง ก็ถ้าทำเหรอ ซึ่งตอนนี้นะครับกบไม่พอนะครับ กบ hyper มีอยู่สิบกว่าตัวเองมั้ง อ่ะ hyper มีอยู่สิบห้านะครับ จุดแลกเปลี่ยนยังไม่ได้แลกนะก็สิบหกตัวถ้าแลกทันนะครับ ซึ่งแลก หินปลุกพลังไปแล้วนะ แล้วก็หอคอยนะครับ หอคอยตีไปแล้วนะ นี่ เก็บมาแล้วนะครับ ก็จะได้จาก กิจกรรมเดือนนี้ตัวหนึ่งแล้วก็กิจกรรม login นะครับอีกตัวหนึ่งอีกสองตัวละ แล้วก็เดือนหน้าก็จะได้จากห้องทดลองกบด้วยอีกตัวหนึ่งก็น่าจะทำ max ได้นะ แต่ก็ยังไม่มีตัวในใจครับผม อ่าประมาณนี้ ต่อไปก็จะไปทดสอบตัวละครอย่าง บาวชาละวันแล้วกัน เอาด่านสี่ร้อยแล้วกัน อ่ะด่านบอสแล้วกันนะครับ อ่ะทีมสองไป อ่า นี่นะครับมาถึง buff skill หน้าป้อมนะครับ อ่า buff skill เมื่อถึงจุดนะแต่ก็มันไม่ต้องขยับก็เลย buff สองรอบนะ แล้วเป็น skill โดนไปนะครับอ่า critical ก็เบาสุดๆครับผมเพราะเลเวลไม่ max นะ อ่า skill นะครับ cooldown ไวมาก ไหนโดนอ่ะจะดูว่าโดนบอสเคาะทีเดียวตายไหมนะ บอสก็เด็นรัวๆนะ ออกไปสามตัวนะครับ อ่ะอ่ะรัวรัว skill ไม่ลึกมากนะ ประมาณสามร้อยก็จุดได้ถ้าไม่ข้ามมาแล้วนะ โยนหน้าเป็นหลักแต่ความกว้างนี่น่าจะเกือบสามร้อยจุดอยู่นะ อ่าโดนเคาะทีเดียวตายนะครับไม่แปลกใจ ไม่ max ด้วยแหละ อ่าหน้าบ้านยังเคาะได้อยู่นะ ตีไกลครับผม buff วิ่ง ปา skill โอ้โหอย่างไกล อ่ะประมาณนี้แล้วกัน จะ พี วี พี ต่อนะครับเผื่อเจอคนดังอย่างพี่กรณ์ ทีมนี้ลองสู้ดูนะครับ เพชรก็มีอยู่พันแปดแล้วนะครับเดือนนี้น่าจะจบที่ สองพันหนึ่ง ได้อยู่ ก็จะไปลุ้นโคโลโบเดือนหน้านะ แต่ก็จะใช้ตั๋วในการสุ่ม คู่เก่งเดือนหน้านะ ส่วนเพชรก็คงไปดองเกียร์ผมอยากได้เกียร์เทพแปดดาวเทพๆบ้างสักชิ้นหนึ่ง ทีมชิวๆครับผมตอนนี้หลังจบลีกมา อืม ประมาณนี้ ขอกดโล่แล้วกันครับกันเหนียวไว้ก่อน อ่ะชิวๆไป เร็วรัวๆครับผม ตัวอะไรยืนวะเนี่ย โคตรนาน โอ้ โอ้โหโอ้โหโอลิเวอร์ ยืนอย่างนานครับผมโอลิเวอร์ อ่ะโอเค สองรอบแล้ว อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ก็ตอนนี้มีเพิ่มโอกาสคู่เทพไหมอ่ะยังมีอยู่นะครับ แล้วก็เกียร์แปดดาว อืมจระเข้อะ ลองลุ้นสักหน่อยก็ได้เผื่อได้จระเข้ อ่ะ ข้ามไป โอ้ตกใจตกใจขอสักสิบตัวแล้วกันนะมาเล่นๆเผื่อได้จระเข้ขึ้นมา ดึน โอเคไม่ออกช่างมัน <laughs> เอาตัวมาถลุงเล่นนะครับโคตรแบบโคตรตัวเหลือเลยหยอกๆเดือนหน้าน่าจะหมดตูดนะครับบอกเลย อ่ะก็คงจะมีประมาณนี้นะในเดือนนี้นะครับ แต่อยากทำเอเลนเป็นเก้าดาวอยู่นะ เพราะว่ามันปวดมากนะครับไปเจอมากับตัวนี่แบบโดดข้ามแบบรัวๆอ๋อจะว่าไป เอเลนผมยัดน้ำเต้าไปแล้วนะ skill เลยแบบว่า cooldown ไวนะครับ cooldown skill หนึ่ง อ่ะเหลือ สามกว่าวินะ สามจุดห้า ประมาณนั้นนะ skill โดด ก็รัวๆผมบวกกับ reset ก็สบาย อ่ะคงจะมีประมาณนี้นะครับก็อีเวนต์อะไร อะไรสิบสี่นาทีนะ อันนี้ก็ยังไม่รับนะมีตัวอีกมากมายในนี้ แล้วก็จะได้หินปลุกพลังในนี้ด้วย แต่พาร์ทจากได้อยู่นะพาร์ทสวยนะครับสัปเดือนนี้ แต่แพงแบบแพงมาก สี่ร้อยบาทนะครับ ถ้าถ้าเปิดเอ่อเติมผ่านร้านก็จะถูกกว่านี้นะนิดหน่อย ก็เหลือประมาณสามร้อยห้าสิบประมาณนั้นนะ สำหรับคนที่อยากได้พาร์ทนะครับ เห็นไหมแต่เป็นจระเข้แต่เอฟเฟกต์มันไม่ได้เหมือนป้อมมันเผานะครับ ป้อมมันเผาหมุนได้เห็นไหม อ่ะก็ อีเวนต์เอ้ยโอ้สิบห้าวิเปิดไอ้ที่ได้ รอสักหน่อยแล้วกันอ่ะ ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเปิดดาวเคราะห์ได้แล้ว ออกไปแล้วนะครับหลายสองร้อยกว่าตัว อันนี้เซตเสร็จปุ๊บกดเลย กดเปิดไปที่เผลอ โอ้โหสีเหลืองตกใจคิดว่าได้ เอ๊ะ อ่ะ ไม่ใช่ดูรางวัลไงวะ รางวัลนี่ รางวัลที่ได้ได้มานะครับ เงินล้วนๆกับเพชรม่วงนะ เอ๊ะ ยังอยากได้ตั๋วอยู่นะ ไม่ใช่ตั๋วอยากได้ขนนกนะเพราะเดือนนี้ใช้ขนนกไปเยอะมากอุ้ย ขออภัยนะครับถ้ามีเสียงรบกวน อืม ก็คงมีแค่นี้แหละเดี๋ยวค่อยไปรอลุ้นกลางเดือนนะครับว่าแสงมืดเอ้ยถ้าแสงเก่าที่จะกลับมาขายจะมีตัวอะไรบ้างก็ประมาณนี้แล้วกัน ขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มสำหรับคนที่อยากได้ตัวใหม่นะครับ ก็เท่านี้แหละบายครับผม